ทำกรรมดำกรรมบาปกรรมชั่วทำชั่วด้วยกายวาจาใจ บัณฑิตทำกรรมขาว คือทำบุญ แต่พระอริยเจ้ากระทำกรรมไม่ดำไม่ขาว อันหนึ่งขาวอันหนึ่งดำอันหนึ่งทั้งบ่ดำทั้งบ่ขาว คือการเจริญสมาธิภาวนาจนจิตเป็นสมาธิเพียรเพ่งให้เห็นขันธ์ธาตุอายตนะปล่อยวางจนมาเป็นเจ้าของกรรมกรรมนำบ่ทัน องคุลิมานนั้น ท่านได้สร้างพหุการกธรรม อันเป็นกรรมที่จะให้บรรลุธรรมมามาก พอที่จะบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ได้แต่ท่านมาพบสภาพแวดล้อมที่มันผิดพลาด เข้าใจผิดไม่ใช่มีความจงใจเครียดแค้นที่จะไปฆ่าใครด้วยความอยากดี อาจารย์ตัวว่าตัวไปเอานิ้วมือมาจากพันนิ้วมาใส่ค่าย เพื่อเดินว่า ทักขินา ทักขินานี่แปลว่าค่ายเลยแปลว่าขาค่าย อันเพิ่นเอามาใส่เฮาก็เมื่อมาจากนั้นมาสอนว่าทักษิณาท่านนะค่าย คำบอกภาษาเล่าไอ้ภาษาพร่ำ แต่พระพุทธเจ้าได้เปลี่ยนคำนี้มีความหมายใหม่ อาจารย์บอกว่าให้ไปหาทักขินามาสัก 1,000 นิ้วชี้ของคน ความหมายของอาจารย์อยากให้หมอนี่ถือเขาขาทิ้ม สั่งมันเขามาหยั่วหมอนี่เพราะว่าอาจารย์สอนให้ดีอยากได้ของดี ไปตั้งใจขาเอาบักแก่กันยันก็เลยขาได้บักแก่ไงเจตนาครั้งแรกนะเข้าใจผิด เสร็จแล้วพอได้ฟังธรรมการเจริญสติสัมปชัญญะชำระกรรม กรรมอยู่ที่ติดค้างอยู่ในใจพอรู้แล้วก็ทิ้ง พระพุทธเจ้าว่าหนทางที่ดับกรรม สัพพกรรมมขยังปัตโตการกระทำให้สิ้นกรรม มีอยู่ในศาสนานี้ทิฏเถทิฏฐมัตตังภวิสติได้เห็นสักว่าเห็น สุเตสุตมัตตังภวิสติได้ยินแล้วสักแต่ว่ายิน เอาง่ายๆว่าเห็นผู้ใดเป็นตาสั่งก็เห็นซื่อๆบ่ต้องสั่งน้ำเห็น เป็นตาหักเห็นเป็นตาหักก็เป็นตาหักน้ำซื่อๆบ่หักน้ำมัน สุเตสุตมัตตังภวิสติได้ยินสักแต่ว่าได้ยินด่ามาได้ยินแล้วก็ได้ยินซื่อๆอย่าเลยไปขัน ย่องมากก็ได้ยินแล้วก็ได้ยินซื่อๆอย่าไปลงดีใจน้ำหัน ให้มันสุดลงแท่นั้น มุเตมุตมัตตังได้สบทราบทั้งปากทั้งดังทั้งกาย วิญญาเตวิญญาตมัตตังภวิสติ ได้รู้แจ้งทางจิตก็สักแต่ว่ารู้แจ้ง พอ บ่อนหันเป็นบ่อนสิ้นกรรม เพราะนั้นองคุลิมานท่านมีปัญญาแหลมคมท่านสั่งสมปัญญาบารมีมาพอ ท่านก็เลยสามารถชำระกรรมนี้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ กรรมทั้งหลายก็เลยจาง ซ้ำเกลือเข้มๆเอาใส่โอ่งแดงบาดนี่ซ่อนหนึ่งตักน้ำใส่จนเต็มก็เลยเศร้าเข้มจาง วันที่ท่านบรรลุธรรมแล้วท่านไปบิณฑบาต เขาแกงขอดยอดไม้อยู่ใส่งิ่งมากระทุนอยู่ใส่มาตกใส่หัวเราเบิดเขาเน่ใส่นกอยู่ปลายไม้ผลมาตกใส่หัวเราไป หัวแตกหัวแตนมาหาพุทธเจ้าพระเจ้าว่าบ่ทนีละกรรมเจ้ามันจาง คันซ่าเจ้าขาเขาหันมันสิเว้ายังสำหัวแตกนี่พระพุทธเจ้าว่า อันนี้กรรมนั้นมันสิ้นไปแล้วเหลือเพียงวิบากของมันที่เหลืออยู่อย่างเจือจาง มันยังมีวิบากมันคือขับรถขึ้นผู้นี่ ถึงยอดเขาแล้วเครื่องดับหมดน้ำมันรถก็ยังสามารถวิ่งไปได้ พระอรหันต์หมดการกระทำกรรม ไผมาสิซับมากอกเพิ่นก็ยังบ่เครียดทั้งมโนกรรมบ่มี หมดอาการทำกรรมดับกรรมเสียแล้ว กรรมนิโรธดับกรรม กรรมขยังสิ้นกรรมแต่ผลของมันยังมีคือวิบาก พระโมคคัลลานะเด้มีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศ ก็ยังถูกโจรฆ่าตาย บ่แม่นกรรมเล่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราเบิดกรรม แต่เราต้องเข้าใจกรรมนี้ อย่าเอากรรมกับวิบากคือผลของมันมาปนกัน เมื่อพูดถึงกรรมแล้วพวกเรามักจะเล็งไปที่เหตุในอดีตแล้วก็โยงไปสู่ผลในปัจจุบัน คำว่ากรรมนั้นหมายถึงการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา พระอรหันต์สิ้นกรรมคือไม่กระทำสิ่งใดที่จะเป็นกรรมอันประกอบด้วยเจตนาเป็นบาป นอกจากกิริยาที่แสดงออกมาจากบุญเพื่อประโยชน์ เพราะนั้นพระโมคคัลลานะคือโจรฆ่าตาย เรามีฤทธิ์มีเดชแต่ว่าวิบากกรรมเก่าเล่าโพนฆ่าพ่อตีแม่แต่ก่อนตีแม่ มักเมียหลาย เมียบอกว่าขันเจ้าบ่เอาแม่เจ้าไปถิ่ม ข่อยบ่เอาน้ำดอกข่อยสิหนี หาเรื่องใส่แม่แม่เราตาบอด ให้เมียนี่ ปฏิบัติแม่ยายน่ะเราผู้เฒ่าเราบ่เห็นหงตาเราบอด คันผัวไปแล้วเพิ่นขากน้ำลายเมียเพิ่นขากน้ำลายค่ายขี้กระเทอทิ่มใส่น้ำเฮือนน้ำซ่านเลาะนี่ มาฮอดว่าเบิ่งดูผลแม่เจ้า บ่จักว่าสิเฮ็ดจังไดขี้ข้านเซ็ดขี้ข้านเมียนบอกก็บ่ฟังขากใส่เทใส่ ขี้แท้แม่นน้ำลายขี้กระเทอเจ้าของ ทั้งเธอก็ฮอดมาทายใส่ก็หาว่าญา คันเจ้าบ่ ให้เล่า อยู่นี่ข่อยก็สิบ่อยู่คันบ่เอานี้บ่เอิ้นผัวก็ว่าโอ้ย ข่อยถิ่มบ่ได้แล้วแม่ข่อยผู้เดียว ข่อยถิ่มบ่ได้ มื้อหลังผัวหนีเอาอีก เฮ็ดจังได๋เฮ็ดแนวกินให้ยากินใส่เกลือหลายๆ ครั้งแรกก็ใส่น้อยๆคันเราว่าจางแท้ซั่นหุบพึกใส่บาตรนี่ คันเรากินโอ้ยจะมันเข้มบางกี้มึงว่าจางบาดนี้มึงว่าเข้มนอสิเฮ็ดแนวใดเพิ่นว่า มันบ่ถือกันนั่น คันเราว่า เตียงนี่ก็บ่ได้ทำสะอาดมีแต่เหามีแต่เหือด อ้าวเปลี่ยนเตียงใหม่ให้ เปลี่ยนเตียงใหม่ให้ไปหาเก็บเหือดมาใส่ หาว่าเราจมเอาใส่อันใดก็ว่ามีแต่เหือดเอาใหม่ๆก็มีบ่มีจึงได้เก็บมาปล่อยไป ในที่สุดก็บอกว่าข่อยสิบ่อยู่นำเจ้า ผัวนี่ก็เลย คิด แพงเมียหลายก็เอาแม่ไปถิ่ม เอาสเกียนไปจะไปยามพี่น้องไปฮอดปาก ถ้าข่อยอยู่นี่เด้อแม่เด้อ ข่อยไปทาย เข้าป่าบ้านนี่ทำท่าเป็นโจรมาเราตาบอดบ่ได้ยินบ่เห็น เว้าเสียงดังๆงงมาถามหาลูกชายมึงไปไหนว่าซั่นอีเฒ่าว่าซั่นตีค้อนนำทำท่าเป็นโจร เราก็ไห้ห้องขึ้นบ่แม่นเราห้องในอื่นในห้องหาลูก ลูกเอ้ยเจ้าไปไกลๆเด้อล่ะเด้ออย่ามาโจรสิฆ่าเจ้าตายมันกำลังฆ่าแม่ ให้แม่ตายซาเจ้าให้เมื่อเด้อเจ้าอย่ามาใกล้ ขี้แท้มันหัวเพิ่นหันเป็นโจร ได้ยินคำนี้เงือกค้อนเงือดขึ้นข้างเทะเล โอ้แม่กู ขนาดตีใกล้สิตายแล้วยังห้องหาลูกย่านลูกตายบ่แพงเจ้าของจักเม็ดแพงลูก กูจะมาบาปมากรรมแท้เด้ ตรงนี้ถิ่มค้อน ลงไปขาบไปอุ้มแม่สารภาพลบคืนเมื่อไล่ขาเมียหนี ไปเจ้ามันดีไปหรอกข่อยจะอยู่น้ำแม่ข่อยนะ เมียก็ห้องไห้มาขาบมาไหวอ่อนวอนเลยดีกันขึ้น กรรมเท่านั้นหนึ่งตีแม่ได้บ่ได้ขาให้ตายนี่ อ๋อสันนี่เป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังถือกรรมอันนั้นนำมาโจรมาตีที่ถ้ำกาล ศิลา เราหอก็ได้เราหนีก็ได้ หนีไปแล้ว โจรมาล้อมขาอยู่ตั้ง 3-4 เถื่อ โค่นหอออกทั้งเพดาน มานั่งพิจารณากรรมโอ้กรรมเก่าเฮาเด้หนีไปไสบ่พ้นกรรมหอขึ้นฟ้าเขาพระสุเมนมุดลงดินบาดาลสั่นต่ำไปจังใดก็หนีบ่พ้นกรรมเนี่ยก็เลย ให้เขาตี ให้มันแล้วกันซะ ตีจนกระดูกกระเดี่ยวแหลกเหลวหมด แล้วพวกโจรเขาว่าตายแล้วก็หนี รวบรวมด้วยกำลังแห่งอภิญญาเทสิกธรรมขึ้นมาคือเก่าไปล่าพระพุทธเจ้า ล่าตายได้บาดเนี่ย อันนี้เล่าให้ฟังว่าพุทธศาสนานี้เป็นลักษณะกรรมมักไขทำให้สิ้นกรรมได้กรรมนิโรธดับกรรมได้กรรมวาทีวิริยวาทีกิริยวาที เป็นลัทธิที่เชื่อว่ากรรมนี้ให้ผลทั้งบาปทั้งบุญแต่ยังเป็นลัทธิที่บอกว่าการที่จะทำให้สิ้นกรรมด้วยความเพียรวิริยวาทีมีเป็นถึงกิริยวาทีการกระทำที่ไม่เป็นกรรมเลยเหลือแต่กิริยาก็มีเพราะนั้นจึงละเอียดมาก เวลาเขามาปฏิบัติธรรมเขาเห็นในเบิดกรรมได้ดิ ไม่เห็นในเบิดกรรมคักๆเลยนี่ ผู้ลางคนมีกรรมเป็นขึ้นโลด อันที่เราเป็นงองๆแงกๆไม่ไงที่เราให้สะอื่นเดินท่วงกับกรรมเราแหละบีบหัวเราหันผีไทยผีฟ้าผีแถนเราบ่เชื่อพระรัตนตรัยสำได้หัน คันเชื่อพระรัตนตรัยไม่ใช่ว่าเป็นงองๆแงกๆอยู่บ่หันเมื่อฮอดบ้านแล้วก็ไหว้ผีซะก่อน เรื่องของมัน กรรม ผู้ลางคนมาปฏิบัติธรรมเป็นอันเจ็บหันปวดนี่ไข้เข้า เนี่ยพอหนึ่งเมื่อกี้ไปเทศอยู่สระบุรีแขนหลุดจังสิ ย่างไปยังไปบาลัยหลุดกึบตกแต่เสะสองหาง วานนี่ ให้จังได้กะบ่ดีมาทำความเพียรทำสมาธิทำไป คืดสวด ใจสงบมันก็เห็นของเก่า เห็นกรรม เจ้าของเป็นเด็กน้อยเราอยู่เวียงจันทน์เราเป็นคนลาว ไปหายิงแต่กระป๋อมหาของแต่กระป๋อม ได้ตัวใดหักขาเปาะ ไปเห็นกระป๋อมสับลา อยู่ในจิตขาตกตะสอดแต่แสะ คืดสวด หยาดน้ำไม้ท่านให้มันเดินจงจมอยู่ลันกุบขึ้นมาดีคือเก่า มันมาเอามาล้างกรรมเดี๋ยวนี้ข้างยังบ่ทันดี ย่ามกินข้าวแล้วเอามือค้ำย่ำซอยข้างนี่มันหลุดมันหักข้างกับปลอมดูไหล เพราะนั้นได้เฮานี่มาปฏิบัติธรรมลางคนไข้เจ็บนั่นปวดนี่หรือ มื้ออื่นนี่เมื่อบ้านนี่ บางคนอาจจะพบเคราะห์หามยามร้าย ลูกตายเสียผัวเมียตายจากเกิดอุบัติเหตุรถขวมรถปีนมอเตอร์ไซค์ลูกหลานไปส้นกันเขาลักซกจกหอ ก็จะมาตีพงตีพายโอ้ยไปปฏิบัติธรรมก็จะเป็นบ่ขำบ่คูนมาหอดมีแต่เคราะห์แต่เว้น ไม่ออกตาล ไปไสบุนี่ ไปหาโหดสิเสียดใบใดบุนี่ มาไปปฏิบัติธรรมเมืองอุบล บ้านนั่นบ้านนี่วัดเคลื่อนที่ป้าไปปฏิบัติธรรมกลับมาหอด คืนเฮือนโต๊ะเฮือนเทิงผลโต๊ะ เฮือนสูงๆ เขาว่าเฮ้ยเสียดายเสียตายแต่ไปปฏิบัติธรรมเขาว่าบ่มีสติเลอะเสอะเริ่มเสื่อม ตกเฮือนปีหนึ่งสองเถื่อ หักบ่ตาย เท่าๆเฮือนสูงๆ เพิ่นคือสวด กรรมเขามาเอาตัว แต่กี้ผัวเพิ่นขี้ขลาด ขั้นใดเจ้าก็เอ็ดแน่เพิ่นว่ามันสิหัก ผัวก็บ่เฮ็ดจักเทื่อเราก็ข้าวเวียกว่าเดี๋ยวเพิ่นอยากให้ผัวเพิ่นเฮ็ดขั้นใดใหม่เพิ่นก็ไปต่อยหลิมมันออกเฮ็ดให้มันยะๆไว้ เล่าขึ้นมาที่เรามาแต่หน้า เราสิฮู้จักหยังว่าย่างขึ้นขั้นใดหลุดทวนตกอุ๊บตั้งแต่สมน้ำหน้าบ่จักเอ็ดล่ะวะ คือผัวก็ได้เฮ็ดขั้นใดใหม่ มานี่มันมาเอาบาดเนี่ย เอาก็ดีตัวมันเอาขึ้นมันจึงแล้วกันไป คนมาปฏิบัติธรรมนี่มาใส่หนี้เด้ คันผู้ใดมีบาปหลายสิเบิดบาปเขามาเอา คือเฮาเป็นหนี้เขาเนี่ย 50,000 มาถามเอาย่ำใดก็บ่ได้ มือดีขึ้นดีบาทนี่เฮาถือเลข เขาได้ยินกลางคืนเขามาเอากลางคืนเขาย่านผู้อื่นมาเอาก่อน เจ้ากรรมนายเวรมาถาสับลาบอยู่นี่เจ้าภาวนาพ่อบาปแล้วบ่นอข่อยสิมาเอานำ นะ เพราะฉะนั้นคันผู้ใดบ่บาปหลายเมื่อนี่ก็มีแต่ดี คันผู้ใดบาปหลาย เมื่อนี่ก็สิใส่หนี้กัน อาจสิเป็นจังซั่นเป็นจังซี่คือว่าโอ้แล้วกันแล้วบาดนี่สำบายใจ นั่นสัพพกรรมกยังปัตโตก็ทำให้สิ้นกรรม คันดีกว่านั้นเจริญวิปัสสนาสิเบิดกรรมไว้ นั่งไปลังคนให้ เพราะว่าจิตสมาธินี่สติสัมปชัญญะนี่ไม่คม คือเห็นเรื่องเก่า ทมถิ่มขึ้นน้ำลายเนี่ย เอิ้นว่าเอวังสีคังเอวังตุวตังชับพันทันทีทันใด ชิวหักเคเขละบินตังสังโยหิตวาอปกสิเลนะวัมเมยะเหมือนบุรุษเอาน้ำลายมาตะล่อมไว้ปลายลิ้น ถมทิ้งไม่ยาก อารมณ์ใดเกิดขึ้นถมถิ่มขึ้นน้ำลายเพิ่นว่า คือเห็น นอกใจผัว ให้อยู่ในใจเพ ถมถิ่ม มันบ่แม่นสิเกิดมาเป็นพระอรหันต์มันได้ในท้องมันหลงตะกี้บาดนี้สิบ่เฮ็ดอีก เคยเห็นแนวบ่ดีเจ้าของสลัดถิ่มจะเอามาอ้อยอิงในใจ เห็นแต่เฉพาะหน้าจังซี่เจาะเพิ่นว่าชำแรกกรรม นิพเพทะนี่นิพเพทะพลาราม นิพเพทะแปลว่าจ่อแหกแสกแท่ง จ่อกรรมถิ่มแท่งกิเลสถิ่มสอดปุดไปทั้งผล เอิ้นว่าชำแรกกิเลสชำแรกกรรมนิพเพทะนั่นแปลว่าชำแรก คันเฮาเจริญแต่สมถะบ่มีสติ มันเห็นแต่ของเก่าเห็นแต่บาปแต่บุญอยู่นี่เด้ แม่ออกพอออกเนี่ยมักแต่สมาธิมักแต่สงบมีความสุขบัดไปพ้อกรรมเก่าเด้เฮ็ดจังได๋แก้บ่ตก ครูบาอาจารย์เพิ่นยังบ่บอกให้เฮาเจริญสมาธิเพื่อสงบอย่างเดียวให้เบิ่งมันคิด ผัดขี้ข้านซ้ำ คันมันคิดว่าอยากให้แต่มันเศร้าคิด ให้มันคิดมาโลดเป็นหยังบ่ได้ซื้อเพราะบาท ฟ้าวคิดฟ้าวฮู้มันเข้าไปหันเพื่อสิได้ถิ่ม คือเห็นแนวดีก็อย่าไปเสียดายหัวมันมันติด พระพุทธเจ้าว่าเฮ็ดคือไปเลี้ยงงัว คือไปเลี้ยงงัวยามฝนเพิ่นว่า ยามฝนยามจังไดสรทะสมเยคิตสัมภาเท ฤดูที่คับคั่งด้วยข้าวกล้า ชาวนาที่ปลูกไว้เต็มไปหมด คนเลี้ยงโคย่อมตีย่อมต้อน บ่ให้มันกินมันสิมีเรื่องความคิดนั่นเกิดขึ้นฟ้าวดึงมันออกมา ทิ่ม หู้และทิ่มหู้และทิ่มหู้และทิ่ม หลังจากนั้นก็สว่างเคยเห็นความชั่วก็ทิ่มเคยเห็นความดีก็ทิ่ม ทิ่มทั้งดีทิ่มทั้งชั่วไปฮอดความบริสุทธิ์สว่างบ่ดำบ่ขาวจงโป้งจงโป้งไปบาด กรรมเก่านำบ่ทัน อันนี้นำทันเนี่ยอยู่ได้ใส่กันดน ไม่ออกเมืองนิคมเมื่อละบ่นั่นใส่เบ็ดใส่ไก่นั่น เอาเบ็ดไปใส่ไก่ มันมาเอาแล้วก็แล้วไปดอก ไปนั่งสมาธินั่นงอแงงอแงงอแงเป็นขี้กระยื้อขึ้นมาโลดเพิ่นนั่น คือหากรรมหาเวรหยาดน้ำไม้ท่านขึ้นบ่ออกจักเถื่อ ย้ายวานไปมันก็บ่ถึกติแล้ว มันบ่เจาะจง คือเฮายิงนกนี่ยิงบ่แน่นั่น ยกไปยิงเป้าออกบ่ถึกเล็งให้มันก็คักเป้าออกมันจึงถึก เพ่งจิตจ้องไปคันเฮาคิดได้อันใดมันบ่ดี แผ่เมตตาตรงไป คือว่าแล้วมันลืม คันอยู่เฮือนบ่เป็นหยังคันมานั่งสมาธิเป็นขี้กระยื้อเป็นหืดงอแงงอแงงอแงไปโรงพยาบาล เมืองสกลบ้านโคกหลอกเมื่อนั้นลบมาคันนั่งสมาธิพวมสิสงบงอแงงอแงงอแงขึ้นมาโลด กรรมมันมาเอาแต่ว่าคิดบ่ออก ดนเติบเบิ่งไปเบิ่งไปตกอุบ ใส่กลางหลังสวงวะหลอดงอแง เห็นไก่อ้าปากเจ้าก็หลดติดเบ็ดเพิ่น เพิ่นเอาเบ็ดไปใส่ไก่เขาอยู่ในเล้าเจ้าของ มันมากินเขาดูหลาย บอกเจ้าของเล่าเล่าก็บอกหัวซ่า เครียดให้เขาเอาน้ำเฟือดเล้าไว้ไก่ก็ยังขึ้นมากินเขามันเอาเบ็ดไปใส่ ติดเบ็ดบาดเนี่ยไก่ติดเบ็ดเจ้าขึ้นเบิ่งถอนมันม่วนบ่ เต้นแล้วก็โยงโค้งบังคาเบ็ดอยู่หั่น ว่านี่ก็มาเห็นไก่อ้าปากจังฟ้องติดเบ็ดอยู่ห้องออกๆอยู่หั่น ตัวหน้าไม้ท่านเพ่งไปมันก็เศร้าของมันเองมีอยู่ได้ สมถะนี้ไม่สามารถทำลายกรรมได้ง่ายต้องใช้หนี้กันละเอียด เนี่ยปูใหญ่ บ่มาในนั่งอยู่ทึ่งบ่กินข้าวมื้อนี้ก็ได้เนี่ยปูใหญ่ เมื่อวานบ่ฉันมื้อนี้บ่ฉันอีก มันสีมวลๆมื้อนี้เลยบ่กิน เห็นบางคำแล้วมานั่งอยู่ เพิ่นนั่น อยู่ดีๆอ้าปากบ่ขึ้น ได้ปั้นคำเขาแปรใส่ พาไปหาหมอวันใดไม่รู้เขาว่าหมอ ตรงไหนก็ดีอยู่ปกติไม่รู้เป็นโรคอะไรเขาว่า จะหายไหมหมอไม่รู้เขาว่าหายก็ได้อาจจะไม่หายก็ได้ว่าสันยอมบ่มีความหวังจากอันตัวไหน เกือบเดือนหนึ่งอะ15 16มื้อ เนี่ยปู่สิงห์ เนี่ยทานสิงห์ บ่แม่นมีกรรมมีเวรหยังบ่ละว่าคิดได้อยู่บ่เฮ็ดอีหยังไว้ว่าซั่น สวดโลดเพิ่น สวดไว้ คันเฮ็ดหยังก็ไปหยาดน้ำไม้ท่านเอาบุญให้เขาซะเด้อละว่าญาทานสิงห์บ้านท่าไฮ ก้องแก้งไปหยาดน้ำมื้ออื่นเช้าเอ้ยคำเขาห้ามักตูมนี่ก็อากินได้แซ่บปานหยัง เฮ็ดหยังเพิ่นเอาเสื่องมัดปากงัวปากควาย เพิ่นปลูกมักแตงโม เวลาไถไปมันกิน ปลูกข้าวโพดสลับไปน้ำแตงโมไถไปมันก็กัดกิน ดึงไว้ทั้งนี้มันก็กัดตัวนา เพิ่นสลาดที่บาดในมือใหม่มา สิไถยามได้เอาเสือกสอดเขาเข้ามันเนี่ยมัดปากมันไว้ เซินมึงเกณฑ์บาดนี่พระสัน ไปหอดตัวใดมันก็รูใส่ได้แต่ดมมันอ้าปากบ่ได้มัดข้างมันไหวมันอ้าบ่ได้ เฮ็ดอยู่จังซั่นเป็น10 ปีเฮ็ดสวนมึงงง มานั่งทำความเพียรบาดนี่มันมาเอาเด้ คือเขาเป็นหนี้เขาเป็นหนี้เขานั่นคันมีเงินเขาก็มาถามเอา คันบ่มีเงินเขาก็ทาให้พุ่นแล้วให้เจ้าให้นายมาฟ้องล้มละลายให้ติดคุกเอา อันนี้คืออันคันเฮาบ่มีบุญเฮาบ่ได้ปฏิบัติธรรมก็ทาตกนรกใส่เอา เดี๋ยวนี้บ่ต้องตกคันมันมาเอาเลยแล้วเลย กลุ่มก็แล้ว มาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันกองบุญใหญ่ ไปซื้อกองบุญน้ำเจกกองละ 3,000 4,000 นั่น800กองกับบ่ทอมานั่งสมาธิ เบิดมื้อเบิดคืนบ่กินข้าวอยู่นี่เด้ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าปุญญาภิสันทะ ท่อทานแห่งบุญไหลออกบ่ขาด บาทนี้มันก็มาเบิ่งตัวซุ่มแต่เฮาแบบเดียวโอ้ได้แล้วเว้ยบาทนี้ว่าซั่น แม่ใหญ่ผู้นั้นผู้นี้ได้แล้วมันก็มาถามเอา มันก็ไปเอาอยู่ทางบ้านเพิ่นบ่จักเมื่อนี่เตรียมใจไว้ดีๆคันเห็นอันนั้นอันนี้บ่ดีก็ว่าโอ้มาเอาไปแล้วน้อแล้วก็เด้อว่าซั่นบ่แม่นฮ้ายฟู่ๆขึ้นเด้ เฮียนำกันอีกบาดนี้หลายกว่าเก่ากำใหม่ขึ้น ชื่อไว้ดีๆความดีเป็นเหยื่อมองเห็นสุคติเป็นทางไป แม้จะตายก็มีความสุข อาตมาเคยจะตายมา นี่ในท้องนี่ตัดม้ามออกรถคว่ำอยู่ตรงบ้านบัววัดนอนอยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นี่41 วัน ก่อนที่จะมาให้ลดความตายนะ ไปสร้างกุฏิหลังหนึ่ง ของสาขาวัดหนองป่าพงนี่ซึ่งสมัยนั้นอาตมาเป็นโยม เป็นฮิปปี้อยู่ผมยาวๆคิดว่าเราเคยซื้อเหล้าซื้อยากินมากๆเราเคยเที่ยวเงินเป็นหมื่นๆแสนๆไม่มีประโยชน์ เราทำบุญบ้างก็จะเป็นการดีและสร้างกุฏิหลังหนึ่ง แต่ไม่มีเวลาเฝ้า ถามช่างเขาตกลงราคาก็เหมากันเลย ถึงมันได้เสร็จแล้ว15 มื้อแล้วแล้ววะ ขั้นจันข่อยสิมาถวายสิ้นเดือน งานข่อยมีข่อยอยู่กรุงเทพ ไป9 ปี ก็ไปกรุงเทพขึ้นรถไปนี่จากนี่ไป ไม่ถึงไหนเลยตรงทางโค้งๆมันบัววัดนั่นรถก็คว่ำ ปีนั้นคนตายมากตายตั้ง โอ้ยเต็มถนนเหมือนผ่าแตงโม อาตมายังมีแต่บาดแต่แผลเต็มตามหน้าตามตาแต่กี้โบคีลายถ่ายเปะปันนี้เด้ ว่ามันเจ้าของใครแน่จังหน่อยอยู่นะ เดี๋ยวนี้ปานผ่าขี้เหลวมีแต่บาดมีแต่แผล ย้อนลดความเท่านั้นเมื่อตีนอยู่นี่บาดขาดเบิด คิ้วนี่เวอะจังนี่ยันนี่ ว่ามันตาบอดแล้ว มีแต่เลือดเต็มหน้าเอามือลูบเห็นสมอง แต่สมองผู้อื่นส่งมาใส่ โอ้ตายคักๆเลยบาดนี่ว่าเห็นขมอง ในขณะที่จะตายเป็นอย่างไรพี่น้องทั้งหลาย จิตคนเวลาจากตาย มันก็คือเขาคิดในนี่ได้ มันหาบนเพิง ผู้ใดมาไก่กับสาวใส่กำสินหมอเต็มกำไว้เพิ่นยานตาย ซ้ำกับคนตกน้ำ สาวใดอีหยังกำอันนั้นไว้ยานตาย พอจะตายเข้าจริงๆมันคิดหาที่พึ่ง คิดว่าหมอนี่ก็ซอยบ่ได้ดอกตาย พ่อแม่พี่น้องผู้ใดก็ซอยบ่ได้ตาย พอจะตายที่มันก็คิดต่อไปถึงบาปถึงบุญ เอียงน้อสิเป็นที่พึ่ง พอดี ทำบาปมาลืมหมด เมื่อคิดได้แต่บุญบุญบุญโอ้ยได้มาสร้างกุฏิน้ำเพิ่นเงินบ่หันถวายก็เอาเงินให้และล่ะ แต่สัมพอยังดีแล้วสร้างสมประตูบ้านแล้วเอาเงินฝากไว้ก่อนผมสิตายแล้ววะ อันนี้อาตมาเอาเงินให้เสร็จก็ดีใจว่า เรานี้ไปจนจะทั่วโลกแล้ว เวลาจะตายมาตายอยู่นี่เนาะ วันนั้นมันฝันแปลกๆก่อนที่รถจะความไปเยี่ยมพี่น้องบ้านสะพือ ผู้ใดใช้นามสกุลพึ่งพบพี่น้องอาตมาหมด ไปเยี่ยมพี่น้อง กลับมาจากหันไปกี่บ่มีห้างรถดอกมีแต่ฝุ่น นี่แต่ฝุ่นมา พอมา นอนคืนนั้น นอนที่วัด บอกตอนเย็นของวันใหม่จะไปกรุงเทพก็ฝันว่านั่งรถไปแล้วมันคว่ำ อ๋อมันคือฝันเขียวแท้ คนตายต่างหลายเจ้าของก็ว่ามันตายผัดขึ้น นี่คือฝันจังเสเนาะ พอไปก็ลดความจริงๆมาหาหมอได้เองคนตายมาก ใจในขณะนั้นจิตในขณะนั้นมันไม่ได้คิดอะไร ถ้าหากบุญมีจริง เราก็ได้ทำบุญไว้แล้ว ถ้าชาติหน้ามีจริง เราคงจะได้เกิดในภพที่ดีบ้างด้วยบุญที่เราทำ ถ้าหากชาติหน้าไม่มี ก็ดีมันจะบ่ได้เกิดมาตายคือมือนี้จะมันเจ็บมันปวด หันใจคอบ่ได้มันเจ็บโอ้ยตายบัดนี้แล้ว ในที่สุดมันก็ ตายอีหลี มันสิตายมันเสอซะมันอ๊อกโอ้ตายบัดนี้แล้วน้อว่าซั่น2 วัน 2 คืนสลบไปสลบมา สุดท้ายฝันเห็นพระ บ่แม่นฝันสำนะ คือฝันนี่เคลิ้มไปพระคนนี่บ่แม่นพระพุทธรูปมายืนอยู่ใกล้ๆเอามือทำอย่างนี้ วันที่สองฟ้าของเธอจะสดใสแล้วก็หายวับไป ลดความวันที่28เมื่อหัวเมื่อได้เต็มทีวันที่2เมื่อบ่ตายดอกเว้ยมื้อนี้ว่าซั่น ตอนจะตายนี่มันคิดถึงแต่เรื่องบุญ นี่ก็เหมือนกันคนบุญคนที่ทำคุณงามความดีคนทำชั่ว บ่คือกัน คิดหาบุญไสบ่มี มีแต่ภาพบาปภาพกรรมบีบคั้นหัวใจ ที่บ้านอาตมานั้น คนหนึ่งแกฆ่างัวฆ่าควาย ขโมย เล่นไฮโล วัด กับบ้านของแกกับวัดอาตมาบ่ไกลกัน เขาไปบิณฑบาตต้องผ่านเฮือนเราก่อน บ่เห็นยังหลักซกจกงอขางัวขาควาย อาตมาสงสาร บางวันเดินทางไปเนี่ยไปบิณฑบาตเห็นเราผูกไว้ บอกพระบอกเณร เมื่ออื่นกันเห็นเขาเจ้าแกงเนื้อลงไปซุ่มนี่ ไอ้กินมันเด้อ พระพุทธเจ้าว่าเนื้อที่ได้เห็น ได้ยินได้รังเกียจเธออย่ากิน คันมันมื้ออื่นนี่เห็นมันซุ่มนี่ อย่าพากันกินเด้อ เข้าไปอาตมาก็ไม่กิน แล้วเล่าว่าจังไดเล่าว่าบาปจังได ขางัวขาควายขาวันศีลแห่งได้บุญเราว่า ไม่แต่คนเสือไปทำบุญไปจังหัน บาปบ่มีดอกศาสนาบ่มีดอกตายแล้วก็แล้วหังละมามวนมาเสินนี่ว่า สุดท้ายแกเป็น ตำรวจมาจับ บริวารแกหมดเลยแต่แกก็หนี พอหนีไปแล้วก็เป็นโรค ตัวใหญ่ตัวเหลืองตาเหลือง กลับมาบ้านสมสารมาไปหาหมอเขาบอกว่าเป็นโรคตับแล้ว ไม่นานนักก็จะตาย ตำรวจก็ไม่จับ จักสิจับเป็นอย่างไปหอก็จะไปตายสักคุก ที่นี่เป็นยังไงบัดสิตายหายแล้วมันเนี่ย หูจักยาน หูจักยานบาป คนมาเฝ้าเต็มบ้านแกเหลือแต่กางเกงในมันห่อนบ่คือไฟไหม้ ข้านขี้โคงอยู่ห่อนเอาน้ำโลบห่อน บอกพี่น้อง ไปบอกอาจารย์สมภพนี่ ว่าจังไดว่าซั่น บาดสิตายว่าจังไดคือสิบ่ยั่งดอกว่าซั่นให้เว้าคาถาหยังว่าซั่น มาถามอาตมา อาตมาก็บอกว่าไปบอกแก เตรียมตัวตกนรกดีๆบอก สิไปบอกคาถาหยังบอกเตรียมตัวตกนรกโลด ตั้งแต่อยู่ดีมีแห้งยังบ่มาถาม บ่เห็นว่ามาถามปฏิบัติธรรมแนวใด ไปบอกเตรียมตัวตกนรกให้ดีๆในคืนนั้นยังไม่ถึงสว่างแกตาย เวลาสิตายห้องคืองัวคือควาย เอาเลือดกูไปเอาขี้เพี้ยกูไป เอาบีกูไปห้อง ชาวบ้านเบือนหน้าหนี หัวไถไปน้ำแป้ง เหลือแต่ลูกกับเมียแล้วแกก็ตาย อันนั้นคือ จิตดวงสุดท้ายมันไม่มีที่พึ่ง คิดไปไหนมันเห็นแต่บาปเห็นแต่บาปของตนเอง ทีนี้ผู้ที่มีธรรมะระดับโสดาบัน โสดาบันตายนั่นนะชีวิตที่เตรียมพร้อมก่อนตายมันต่างกัน อย่างโสดาบันนี่ระดับโสดาบันจะตายไป อย่างธรรมิกะ อุบาสกที่เล่าให้ฟัง บอกลูกบอกหลานเหมือนพ่อใหญ่ดีนี่ก็บอกลูกบอกหลานเอาไว้อย่างพร้อมเตรียมไว้พร้อม ไม่มีความโศกเศร้าอยู่เบื้องหลัง ระดับสกิทาคามี ก็ยิ่งประเสริฐไปกว่านั้นเวลาจะตายก็แปลกๆกันไป ลูกสาวคนสุดท้องของอนาถบิณฑิกเศรษฐี พ่อ พี่สาวสองคนบรรลุธรรมเป็นโสดาบัน พี่สาวแต่งงานไปมีผัว ลูกคนสุดท้องลูกสาวหลา ก็ไปเป็นผู้บริการอำนวยการในการให้ทานในโรงทาน วันนั้นนางเป็นไข้มาก ก็บอกคนใช้ว่าไปเรียกพ่อมาให้ทีฉันเป็นไข้นัก พอพ่อมาลูกไข้มากจะตายแล้ว พ่อก็ถามมาเป็นยังไงลูกพ่อมาเยี่ยม พอทุเลาไหมพอทนได้ไหม นางพูดกับพ่อว่า อะไรนะน้องชาย ถามพี่ว่าอย่างไร พ่อตกใจ โอ้เป็นหลายแล้วลูกสาวเนี่ย เห็นพ่อเป็นน้อง โอ้ สิบตกนรกบ่ ทำบุญน้ำท่านเอากระดอกมาสิตายบ่มีสติเห็นพ่อเป็นน้อง ก็เอามือไปจับลูกสาวว่าลูกนี่พ่อของเธอนะทำไมจึงเรียกว่าน้องนี่พ่อของเธอลูกกลัวอะไรพ่ออยู่ใกล้ๆอย่ากลัวเลยลูก ว่าอะไรนะน้องชาย พี่สาวไม่กลัวอะไรหรอกอย่าเป็นห่วงเลย พ่อก็ยิ่งตกใจใหญ่ สุดท้ายนางนี่ตาย ตายแล้วพ่อก็เผาศพ นิมนต์พระพุทธเจ้าพระสงฆ์มาฉันเสร็จแล้วเมื่อจัดการกับศพแล้วก็ไปกราบพระพุทธเจ้าไม่สบายใจเสียใจ ลูกของผมนี้ทำแต่บุญ ไม่เคยออกจากโรงทานผัวก็ไม่มีเหมือนพี่ แล้วก็มาตายตั้งแต่ยังโสด เวลาเธอจะตายเธอเพ้อไม่มีสติป่านนี้คติของเธอไปถึงไหนผมเป็นห่วงลูกสาวของผมคนนี้เหลือเกิน ตกนรกหรือไปที่ไหนไม่มีสติเลยว่าอย่างไร แต่ก็เล่าให้ฟังพระพุทธเจ้าเขายิ้ม ยิ้มแล้วบอกว่าดูก่อนคือหบดี คติของนางนั้นไม่เลวเลย นางพูดนั้นไม่ใช่นางเพ้อนางมีสติ มีสติอย่างไรเรียกพ่อเป็นน้องชาย อันนี้เป็นพ่อทางกาย แต่ท่านก็เป็นน้องชายของเธอทางคุณธรรม คือหบดีได้บรรลุโสดาบัน เข้าถึงธรรมเพียงแค่นี้ ส่วนธิดาของคหบดีนั้นเป็นพี่สาว เพราะนางนั้นทำลาย สังโยชน์ สักยทิฏฐิวิจิกิจฉา